กินกันตายกันอีกมื้อหนึ่งนะครับ อันนี้ ไข่ก่อน โอ้โหมีความกรอบนะครับอันนี้ถือว่าฝีมือ นี่ทอดไปแล้วประมาณ10 นาที ยังมีความกรอบอยู่ฮะ อันนี้ปลาทูทอดไม่แนะนำนะครับก็แค่เอาปลาทู ทอดปลาทูก็ปลาทูสองตัวนั่นเอง เอามาครับ
ใครใส่รองเท้าเข้ามา
มีเอา ใส่รองเท้าเข้ามาครับตอบด้วยครับ แต่ส่วนที่ชอบกินคือตัวนี้ครับ โอ้โห หัวปลาทู มันต้องมีนี่นะป่นถ้วยน้อยนี่ถ้วยน้อยนี่ นะไว้กินกับหัวปลาทูรับรองแก้วหรือพริกหรือผัก ผักอะไรนี่ผักอะไรนี่ผักอะไร หมู เดียว ใบบัวบก ถั่วมุกมะเขือ หน่อไม้ กินไปเรื่อยนะคนเรานี่นะ ครับเดี๋ยวอนุเดี๋ยวแนะนำอีกทีแล้ว ยามฝนแรงฝนมานี่อันนี้ นะครับอันนี้น่าจะเป็น พระเอกนะครับ กะเพราหมู หน่อไม้ดอง ต้องกะเพราเยอะหน่อย เวลาผมกินผมจะใส่กะเพราเยอะหน่อย